ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับการขุดบิทคอยน์นะครับกันอีกสักหนึ่งเว็บละกันนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้นะครับผมใช้งานมานานแล้วนะครับใช้งานมาก็เป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมนะครับลืมนะครับลืมทำคลิปวิดีโอนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเจ้าเว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บที่เกี่ยวกับการที่เราเข้าไปขุดบิทคอยน์นะครับขุดบิทคอยน์ฟรีนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่อ่ากดเข้าไปในตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็ย่อหน้าลงนะครับแล้วเราก็ปิดโทรศัพท์ไปได้เลยนะครับแล้วเขาก็จะทำการขุดให้เรานะครับผมอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยกันนะครับถ้าสนใจวิธีการหาเงินฟรีต่างๆนะครับหรือว่าอ่าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับหาบิตคอยน์หาไลท์คอยอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ในช่องของ Boom za ชาแนล ได้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า StartMiner นะครับถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปทำการอ่าเข้ากับ Chrome ก็ได้นะครับหรือว่ากับ Google ก็ได้นะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็จะเป็นอ่าทำให้เพื่อนๆนะครับทำอ่าใช้งานง่ายนะครับและใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับอ่าเว็บไซต์นี้นะครับการใช้งานของเขานะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เราเข้ามาขุดนะครับขุดบิทคอยน์นะครับโดยที่เราแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเมนูของเขาก็มีไม่กี่เมนูนะครับง่ายๆเลยนะครับหลักๆก็คือเราใส่ที่อยู่ของกระเป๋าเงินไปนะครับผมที่อยู่ของกระเป๋าเก็บบิตคอยน์ของเราไปแล้วเราก็เข้าไปทำการขุดนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนตรงนี้นะครับของเขาจะมีทั้งการขุดฟรีนะครับแล้วก็การลงทุนนะครับแต่ในส่วนของการลงทุนนะครับผมขออนุญาตไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับแนะนำให้ขุดฟรีก็พอนะครับกับเว็บไซต์พวกนี้นะครับอ่าเราแนะนำให้ขุดฟรีนะครับวิธีการขุดฟรีนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับข้อแรกเลยตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับตรงนี้นะครับเขาจะเขียนนะครับว่า StartMiner นะครับ วี หนึ่งจุดศูนย์ ฟรีนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เขาจะเขียนนะครับอัตราการได้รับนะครับต่อนาทีจะได้ อ่า บี ที ซี เท่าไหร่นะครับแล้วก็กำไรต่อวันนะครับจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง บี ที ซี หรือว่าประมาณน่าจะอ่า สองพัน บี ที ซี อะไรตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อ่ะลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีในส่วนการลงทุนตรงนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับแนะนำให้เข้ามาขุดฟรีนะครับอ่ะวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆอ่ามากดลิงก์สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับใส่ไว้ในคำอธิบายเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้การอ่าวิธีใช้งานกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการสมัครกันอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนนะครับ มากดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นช่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับในช่องสี่เหลี่ยมขาวๆตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการอ่าใส่นะครับที่อยู่ของ บี ที ซี นั่นเองนะครับผมอ่าใส่ที่อยู่ของ บี ที ซี นะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดที่คำว่าเริ่มการขุดได้เลยนะครับผมนี่ง่ายๆเลยเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวส่วนวิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกอ่าอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวช่วงช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการสมัครนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันก่อนนะครับโอเคนี่ผมจิ้มไปเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของกระเป๋า บี ที ซี ของผมที่ผมขุดอยู่ทุกวันนี้นะครับเสร็จทีนี้นะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับที่คำว่าเริ่มการขุดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าจิ้มไปเลยนะครับปั๊บถ้าสมมุติเพื่อนๆจิ้มแล้วนะครับแล้วเว็บเขาไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างนี้ให้เพื่อนๆทำการรีหน้านะครับ restart หน้านะครับก็คืออ่าลากนิ้วลงมานะครับดึงอย่างนี้หนึ่งทีนะครับผมอ่าให้เขาทำการรีนะครับอ่าโอเคเสร็จทีนี้นะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเสร็จทีนี้ถ้าของเขายังไม่มีอ่าเครื่องยังไม่ไม่ทำการขุดนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเชื่อมต่อใหม่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเลื่อนลงมานิดนึงอ่ะโอเคตรงนี้นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับที่เขียนว่าเชื่อมต่อใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการจิ้มไปได้เลยนะครับจึ๊กอ่ะหนึ่งครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตย่อหน้าลงมานะครับโอเคผมทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับอ่าโอเคเท่านี้นะครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับอ่าตรงนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้อ่าเห็นไหมครับว่าตัวเลขของเขาก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับเครื่องขุดของเราได้ทำการขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จทีนี้นะครับถามว่าเราจะต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ไหมนะครับไม่จำเป็นนะครับให้เพื่อนทำการกดย่อหน้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้นะครับเราไปทำนู่นทำนี่ใช้งานโทรศัพท์อื่นๆได้หมดเลยนะครับขอแค่อ่าเหมือนกับว่าเราเข้ามาดูเป็นทีๆนะครับว่าเฮ้ยกดเข้ามาดูในเว็บสักนิดนึงนะครับว่าอ่าเครื่องขุดมันหยุดขุดหรือเปล่านะครับถ้าหยุดขุดก็ทำแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับอ่าเข้าไปกดเชื่อมต่อใหม่นะครับใส่ที่อยู่กระเป๋าอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคนี่เห็นไหมครับเขาก็เพิ่มเขาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่นะครับอ่าขุดได้มาหนึ่งร้อยหกสิบดอลลาร์นะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับข้างบนผมจะได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองสี่สอง อะไรเนี่ยสองสี่ศูนย์นะครับก็ประมาณผมได้อยู่ตอนนี้ประมาณ สามแสน กว่าแล้วนะครับ สามแสน กว่า บี ที ซี นะครับอ่ะรวมเป็นเงินสหรัฐนะครับก็จะอ่าเป็นเงินดอลลาร์จะเป็นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะครับผมอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับผมอ่าหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณอ่า สี่พันแปดร้อย กว่าบาทนะครับตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของการถอนนะครับเดี๋ยวถ้าผมทำการถอนแล้วนะครับและผมถอนได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการสมัครใช้งานนะครับขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนะครับไปกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวเว็บไซต์แล้วนะครับ เสร็จทีนี้นะครับในส่วนของการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่านะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปกดลิงก์เสร็จใช่ไหมครับเพื่อนก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาทำการอ่ากรอกนะครับที่อยู่ของกระเป๋า บี ที ซี ของเรานะครับ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่เริ่มการขุดได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับโอเค กดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับทางเว็บไซต์เขาน่าจะมาอัปเดตมาใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำการสมัครใช้งานไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์นี้เขาเปิดมานานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถอนได้หรือไม่ได้อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้แนะนำให้มาทำฟรีนะครับมาทำฟรีนะครับผมอ่ะโอเค ผมใส่ที่อยู่กระเป๋าไปแล้วนะครับ อ่าส่วนวิธีการที่เราไปเอาที่อยู่กระเป๋านะครับ เพื่อนก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับอ่าเวลาเราเข้าไปในกระเป๋าเก็บเหรียญอ่าพวกนี้นะครับ แล้วก็เราไปเอาที่อยู่กระเป๋ายังไงนะครับ ที่อยู่ บี ที ซี ที่อยู่ Dogecoin ที่อยู่ Ethereum อะไรพวกนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามากดที่อ่าเริ่มการขุดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะครับจึ๊ก โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เสร็จทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามากดตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะจิ้มมาเลยนะครับปั๊บ อ่าโอเคครับผม ตอนนี้นะครับของผมก็เริ่มทำการขุดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขุดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับอ่าโอเค สรุปวิธีการสมัครใช้งานนะครับ ก็คือเราแค่เข้าไปใส่ที่อยู่ของอ่ากระเป๋า บิตคอยน์ เรานะครับ หรือว่าที่อยู่ของ บี ที ซี ของเราแค่นั้นนะครับ แล้วเราก็ทำการขุดได้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรนะครับผมอ่ะโอเค ตรงนี้เลยนะครับอ่ะเราไปกดที่คำว่าถอนกันดูนะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ เราจะลองดูซินะครับว่าเราจะทำการถอนได้เลยหรือเปล่านะครับ ผมถอนเหรียญนะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมจิ้มไปเลยนะครับ อ่าเขาก็จะเขียนนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนนะครับว่าอ่าขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี นะครับอ่าตรงนี้นะครับ แต่ว่ารายได้ของเรานะครับของผมตอนนี้นะครับมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าห้าสองศูนย์ อ่าตรงนี้นะครับก็ยังมีไม่พอนะครับเขาจะถามเราประมาณว่านะครับอ่าเราจะทำการอ่าถอนเหรียญนะครับ เป็นจำนวนนี้นะครับ เข้าในที่อยู่ของกระเป๋าตัวนี้เลย ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการยืนยันนะครับ ผมถ้าเราโอเคเราดูแล้วนะครับ ว่าที่อยู่ของกระเป๋าเราถูกต้องนะครับ เราก็มากดที่คำว่าอ่ะยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับปั๊บ อ่าโอเคนี่เห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นมานะครับว่าคุณยังไม่มีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี โปรดลองในภายหลังนะครับ ก็ประมาณอ่าตรงนี้นะครับ ห้าแสน บี ที ซี นะครับ ถ้าครบแล้วเราจะทำการถอนได้นั่นเองนะครับผม อ่าโอเค ตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าอันนี้เราแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรามากดขุดตั้งเอาไว้แค่นั้นนะครับ แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับผมอ่าค่อยๆเข้ามาดูสัก สองสาม ชั่วโมงมาดูสักครั้งนะครับ ว่าเครื่องทำการขุดอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำการถอนเหรียญออกมาได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ด้านล่างอ่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ในโซนส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการที่เราลงทุนนะครับ การลงทุนพวกนี้นะครับ จะเกี่ยวกับการที่เราเข้ามาซื้อและก็เพิ่มกำลังขุดนะครับ แต่ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ทำฟรีนะครับ แค่ตรงนี้ก็พอนะครับผมอ่าให้ให้แนะนำฟรีตรงนี้ทำฟรีตรงนี้ก็พอนะครับผมอย่าไปลงทุนกับพวกเว็บไซต์อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำฟรีนะครับเขามีให้เราเล่นฟรีเราก็เล่นฟรีไปนะครับ ถอนได้ไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับผมอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ เพื่อนๆดูข้างบนนี้นะครับ นี่ข้างบนนี้เลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีนะครับบัญชีผู้ใช้นะครับอ่ะการจ่ายเงินนะครับ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยอะไรตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจิ้มไปที่บัญชีผู้ใช้นะครับ บัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบัญชีของเรานะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นบัญชีของเราก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมตรงนี้อ่ะต่อไปนะครับ เราไปดูวันนี้นะครับ การจ่ายเงินตรงนี้นะครับจิ้มไปดูซิ มันคืออะไรนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณว่าอ่าการจ่ายเงินตรงนี้นะครับ จะเป็นสถิตินะครับที่เขาจ่ายให้กับคนที่เข้ามาขุดในเว็บไซต์เขานะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของกระเป๋าต่างๆนะครับ ที่เขาได้ทำการโอนเหรียญให้แล้วนั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถอนได้ยังไงผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เลยนะครับ อ่าคำถามที่พบบ่อยนะครับ A F เอ้ย เอฟ เอ คิว นะครับ โอเค อ่ะ โอเค ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหนนะครับ แล้ว อ่า ปัญหาของเพื่อนๆตรงกับข้อไหนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ เขาก็จะมีคำตอบอยู่ด้านใต้นะครับ อ่า เหมือนตรงนี้นะครับ ฉันจะเริ่มอย่างไร ตรงนี้นะครับ เขาก็จะตอบด้านใต้เลยนะครับ ลงทะเบียนนะครับ โปรดระบุที่อยู่กระเป๋าของคุณ และเริ่มสร้าง บิตคอยน์ นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ อ่า ฉันไม่มีกระเป๋าเงิน บิตคอยน์ นะครับ ฉันจะสร้างได้อย่างไรนะครับ ข้อนี้นะครับคุณสามารถสร้างกระเป๋า บิตคอยน์ อ่า ใช้บริการออนไลน์ เช่น อะไรเนี่ย Bitcash อะไรอะไรพวกเนี้ยนะครับผม อ่ะ ก็มาอ่านดูแล้วกันนะครับ ติดปัญหาตรงไหนนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ามาถามผมในคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทุกๆคนเลยนะครับผม ผมแนะนำนะครับ ให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ พยายามอย่ากดข้ามคลิปวิดีโอนะครับ ไม่งั้นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ อ่าโอเคครับผมส่วนตัวของเว็บไซต์นี้นะครับก็วิธีใช้งานก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับคลิปวิดีโออาจจะยาวสักหน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจรายละเอียดจริงๆนะครับผมเลยทำอ่าอธิบายยาวหน่อยนะครับบางทีพูดซ้ำไปอะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าติดปัญหาตรงไหนอะไรยังไงสามารถมาคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคนเลยนะครับผมอ่าส่วนเพื่อนๆนะครับอ่าที่รอผมเล่นเกมนะครับผมแล้วก็เกมอะไรก็ได้นะครับมีเพื่อนๆอยู่คนหนึ่งนะครับน่ารักมากเลยนะครับอ่ารอติดตามอ่ารอติดตามผลงานของผมออกตลอดเลยนะครับแล้วก็ขออยากจะให้ผมเล่นเกมนะครับอ่าลงให้ดูนะครับตอนนี้นะครับผมก็อ่ากำลังกำลังจะทำการหาเกมเล่นให้ดูอยู่นะครับอดใจรอสักหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยละกันนะครับอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใส่แมสพกเจลกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ Boom za ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ